เมื่อกี้ขับมาออกจากบ้านได้สักระยะหนึ่งรถมันสะดุด ก็คิดว่าเลยไปจับหม้อต้มดูผมหม้อต้มเย็นเย็นเจี๊ยบเลย ประมาณเกือบสิบนาทีและอากาศมันหนาวจัด ตอนนี้ก็เลยรอให้หม้อต้มมันร้อนอยู่เนี่ยครับโปรแกรมแก๊สก็เลยเช็ค ตอนนี้ความร้อนตอนเมื่อกี้อยู่ที่หกเปอร์เซ็นต์ขับมาประมาณห้านาที ตอนนี้ก็รอให้ความร้อนกำลังขึ้นอยู่ จะได้วิ่งต่อได้ เพราะถ้าความร้อนมันถ้าความร้อนไม่ได้แก๊สมันก็วิ่งไม่ได้ครับ ตอนนี้กำลังรอให้ความร้อนมันมาก่อน กำลังสะดุดเป็นเจ้าเข้าเลย เดี๋ยวรอดูกันต่อไป แต่ตอนนี้อุณหภูมิแก๊สไม่ยอมขึ้น ทำไงวะเนี่ยแก๊สไม่ร้อน แต่ช่วงนี้อากาศมันหนาวจัดแต่รถผมไม่ได้สตาร์ทเราอุ่นไปเครื่องด้วยน้ำมัน เพราะมันใช้งานแก๊สเลยเริ่มมันร้อน ก็ทยอยกันขึ้นแล้ว ต้องให้เวลามันหน่อยช่วงนี้อากาศมันเย็น สงสัยต้องไปเติมน้ำมันเพื่อวอร์มเครื่องนั่นแหละ สตาร์ทแก๊สช่วงหน้าหนาวงี้มาตายแน่ ดีนะมีโปรแกรมเช็คได้ เพราะเมื่อกี้ไปจับหม้อต้มเย็นเจี๊ยบเลยหนาวเลย โอเคครับ เนี่ยครับประโยชน์ของโปรแกรมจูนแก๊สที่มี car pc อยู่บนรถ